สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ อันนี้เป็นต้น ตั้งโอ๋นะ ไฮโดรโปนิกครับ ผมใช้วิธีนี้ในการปลูกตั้งโอ๋โดยที่จะไม่ใส่ในลังโฟมแบบนี้นะ แล้วก็ให้เขาลอยอยู่บน แผงโฟม จะเห็นข้างล่างเป็นแผงโฟมเจาะรูนะครับ แล้วก็บังเอิญว่า ผมต้องการให้ฟองน้ำเนี่ยเขาแช่น้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าโฟมมันค่อนข้างจะดึงให้ตะกร้ามันเบาครับ ก็เลยมีการถ่วง กระเบื้องลงไปด้วยนะ ก็นี่ปลูกมา หลังจากที่เราเพาะน้ำให้มันมีน้ำแล้วนะ แล้วก็ สองสาม วันพอต้นเริ่มงอกผมก็มาลงแบบนี้เลย แล้วก็อยู่ในสแลนสีเงินสะท้อนแสงแบบนี้นะ ก็ปรากฏว่า ส่วนที่งอกก็โอเคสวยงามดีครับ แล้วผมก็จะไม่ย้ายแล้วด้วย ซึ่งเป็นการทดลองอย่างหนึ่งของผมแล้วนะ ซึ่งผมคิดว่าแบบนี้มันจะทำให้การ ปลูกง่ายครับ เราไม่ต้องดูแลว่าฟองน้ำมันจะแห้งข้างหน้าไหม เพราะว่าเราคำนวณไว้แล้วว่า เออจะให้น้ำมันอยู่ในระดับครึ่งหนึ่งของฟองน้ำ โดยการถ่วงน้ำหนักแบบนี้ พอน้ำมันเหือดมันก็จะไปเรื่อยๆของมันครับ มันไม่มีทางที่ว่าฟองน้ำจะแห้งเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกแล้ว ก็คือจะมีผลแล้ว ผมก็ต้องหาเชือกมาแขวนให้เขาบ้างแล้วนะ ซึ่งผมว่าการปลูกมะเขือเทศแบบนี้ <laughs> เปลืองเหมือนกันนะ เหนื่อย อันนี้ปลูกเพราะว่า แม่อยากให้ปลูกแค่นั้นเอง จริงผมจะปลูกแค่รอบเดียวนี่แหละครับ สวัสดีครับ